หน่วยการเรียนรู้ บ้านแสนสุข เนื้อหาในการเรียนรู้ 1. ความหมายและประโยชน์ของบ้าน 2. พื้นที่และบริเวณรอบบ้าน 3. ประเภทและส่วนประกอบของบ้าน 4. ห้องต่างๆภายในบ้าน และ 5. การรักษาความสะอาด
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่นันนะคะ เด็กๆ
คุณครูพี่กบค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุขกันนะคะ ครูพี่กบกาเนื้อหาสาระที่เรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะ
เนื้อหาสาระที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็มีเรื่องความหมายและประโยชน์ของบ้าน ประเภทและส่วนประกอบของบ้าน ห้องต่างๆภายในบ้าน และการรักษาความสะอาดบ้านนะคะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระไปแล้วนะคะ อย่าลืมเด็กๆต้องปฏิบัติด้วยนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านเช็ดถูนะคะ บริเวณบ้านด้วยนะคะ อย่าลืม คุณครูพี่กบขาวันนี้เนื้อหาสาระที่คุณครูมีเพลงมาฝากด้วยนะคะ เป็นเพลงอะไรเอ่ยไปพบกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา
ค่ะต่อไปเด็กๆไปฟังนิทานกันนะคะ เด็กๆบ้านของฉันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
บ้านของฉันเป็นบ้านชั้นเดียว หลังไม่ใหญ่โต แต่สะอาดน่าอยู่ บริเวณบ้านของฉัน มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น มีดอกไม้ห ฉันช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ ฉันขุดดินเป็นหลุมตื้นๆ ฉันนำต้นไม้ลงปลูกในหลุม ฉันนำดินมากลบหลุม แล้วรดน้ำต้นไม้ ฉันช่วยคุณพ่อ กวาดใบไม้แห้ง ฉันหอบใบไม้แห้งหอบโตๆไปทิ้งที่ถังขยะ ฉันหอบใบไม้แห้งหอบเล็กๆไปทิ้งลงถังขยะ บริเวณบ้านของฉันร่มรื่นสะอาดน่าอยู่ ฉันรักบ้านของฉัน
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ ช่วยกันดูแลบริเวณในบ้าน รอบๆบ้านนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกับคุณครูแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ